เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายเพื่อนพ้องน้องพี่วงวานลูกหลาน พุทธบริษัทสี่อุบาสกอุบาสิกาผู้ค้ำชูดูแลพระศาสนา ผู้ค้ำชูดูแล วัดป่ามงคลธรรมทางใกล้และทางไกล ผู้ที่เคยมาแล้วก็ดีผู้ที่ยังไม่เคยมาก็ดี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในพ.ศ. 2566 ที่จะมาถึงนี้ ด้วยเดชอำนาจแห่งบุญที่อาตมาพระรุ่งศักดิ์พุทธศิโล บุญที่เกิดจากการสรรสร้างพระศาสนา ได้สร้างบุคลากรขึ้นมาในพระศาสนา สาธยายธรรมะเข้าสู่จิตสู่ใจ อุบาสกอุบาสิกาตลอดถึงลูกชีที่มารวมตัวกันที่วัดป่ามงคลธรรม บุญที่พากันสรรสร้างวัตถุถาวรไว้ในบวรพระศาสนา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่วัดป่ามงคลธรรมสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยแรงกายและแรงใจแรงทรัพย์ของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่ ที่มาเยือนที่มาส่งเสริม เติมแต่งอุดหนุนค้ำชูดูแลพระศาสนาดูแลวัดป่ามงคลธรรมมาโดยตลอดก็ขอบุญ ที่อาตมาบวชมาในพระศาสนา และบุญลูกชีที่บวชมาในพระศาสนาจงไปอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลชีวิตความเป็นอยู่ ให้อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่ จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญงอกงามดังใจหมาย ดังใจหวังสำเร็จแล้วด้วยอำนาจแห่งบุญแต่ว่าบุญญาฤทธิ์เหนือเหตุเหนือผลเหนือคนธรรมดาขอบุญนี้ จงหนุนนำชีวิตความเป็นอยู่ธุรกิจธุรการหน้าที่การงานทุกสิ่งอย่าง จงราบรื่นและชื่นบานขอบุญนี้จงอำนวยอวยชัยขอบุญนี้จงบันดลบันดาลอภิบาลรักษาหนุนนำทุกสิ่งอย่าง ในชีวิตความเป็นอยู่ ขอบุญนี้จงเป็นฤทธิ์เป็นเดชเหนือเหตุเหนือผลเหนือคนธรรมดา ขอให้บริษัทบริวารทุกท่านทุกคนที่มาเยือนวัดป่ามงคลธรรมที่ยังไม่มาก็ตาม ก็ขอให้เจริญงอกงามในอรรถในธรรม ขอให้เจริญงอกงามในวิถีความเป็นอยู่ธุรกิจธุรการหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานทุกสิ่งอย่างที่ปรารถนา ขอบุญนี้ จงอำนวยและอวยชัยปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด สิ่งนั้นจงสำเร็จสำเร็จ ตลอดปีพ.ศ. 2566 และตลอดไปด้วยเทอญ